ไม่เคยร้องมาก่อนใช่ไหมคะ ไม่เชื่อ
สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่ติดตามน้องกีต้าร์จากรายการดวลเพลงชิงทุน มีความสุขทุกครั้งที่ได้ยินเสียง ได้ฟังน้ำเสียงของน้องกีต้าร์ในรายการนะครับ โดยเพลงที่น้องกีต้าร์ใช้ร้อง จะมีอยู่หลายเพลงเลยทีเดียว และจะเป็นเพลงของศิลปินหลายท่าน ไม่ว่าจะร้องเพลงของคุณตาย แม่นางสิริพร และจะมีอยู่เพลงหนึ่งที่น้องกีต้าร์ใช้ร้องในรายการนะครับ และเพลงนี้เป็นเพลงของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ และเป็นครั้งแรกที่น้องกีต้าร์ใช้ร้องในรายการนะครับ จนคณะกรรมการต่างชื่นชมว่าร้องได้เพราะมาก จนทั้งรายการถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวนะครับ และจะมีคอมเมนต์จากคณะกรรมการอย่างไรกันบ้าง ในน้องกีต้าร์ร้องเพลงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ไปรับฟังกันเลยนะครับ จากคอมเมนต์คุณฝนธนสุนทรได้ถามคำแรกกับน้องกีต้าร์เลยว่า ไม่เคยร้องมาก่อนใช่ไหม น้องกีต้าร์ได้ตอบว่าไม่เคยเลยค่ะ และคุณฝนธนสุนทรยังไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่า เพราะน้องกีต้าร์ร้องเพลงนี้ได้ดีมาก และเก็บรายละเอียดได้หมด แต่เป็นแบบฉบับของน้องกีต้าร์ที่เก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ โดยคุณฝนธนสุนทรนะครับ ได้ปลื้มมาก และชอบเพลงของคุณผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์อยู่แล้ว และยังชมอีกว่าเก่งมาก เป็นกำลังใจให้ค่ะ และคอมเมนต์ต่อไปจากคุณไทยธนาวุฒินะครับ โดยคุณไทยนะครับ ก็ยังไม่อยากเชื่อว่าน้องกีต้าร์เพิ่งร้องเพลงนี้ เหมือนคนที่ชำนาญมากเลยทีเดียวนะครับ และรายละเอียดหางเสียง ลูกคอ ลูกเอื้อน ก็ได้หมด ก็ถือว่าเก่งมาก มีนิดเดียวก็คือ ดูเรียบไปนิดๆ ต้องระวังนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปจากคุณเป็กกี้ ในเพลงนี้เหมือนจะร้องง่ายๆ แต่ซ่อนลูกเล่น ลูกคอ และประโยคสำคัญทำได้ดีค่ะ และคอมเมนต์สุดท้ายจากครูสลาคุณวุฒินะครับ ในการเลือกเพลงนี้ต่างจากแนวที่ตัวเองเคยร้องอยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่ท้าทายดี และเป็นการพิสูจน์ตัวตนให้กับคนฟังได้เห็นว่าถ้าหากเราร้องแบบนี้ ผลจะเป็นอย่างไร และจะมีบางคำที่ไม่ค่อยชัด แต่นอกนั้นก็ถือว่าดีครับ และนี่คือคอมเมนต์จากคณะกรรมการทั้ง 3 ท่าน ที่คอมเมนต์น้องกีต้าร์ที่มาในบทเพลงของราชินีลูกทุ่ง แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ในเพลงดาวเรืองดาวโรย และน้องกีต้าร์ใช้ร้องเป็นครั้งแรกในรายการด้วยนะครับ สามารถครองตำแหน่งแชมป์ในสมัยที่ 52 ได้สำเร็จ และร้องเพลงภาคกลางได้เพราะมากเลยทีเดียวนะครับ โดยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมคลิปเต็มได้ในรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ สวัสดีครับ